ในที่สุด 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 ในที่สุดอะไรวะ <laughs> ในที่สุดบ้านของผมก็เสร็จสักทีครับทุกคน โอ้โห คือกว่าผมเนี่ยจะสร้างเสร็จขึ้นมาได้เนี่ย คือแบบโอ้โห ยากมากเลย เอ้า แล้วอะไรด้านเนี่ย โอ้โห แม่กำลังเปิดคลิปอยู่ทุกคน แหม โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผม กลับมากับผมอีกครั้งนะครับ AGZENGame แล้ววันนี้ครับผมคลิปในวันนี้อ่ะ ผมจะมารีวิวบ้านครับผมอ่าฮะซึ่ง คือถ้ารีวิวบ้านอย่างเดียวคือมันคงไม่พอหรอก คือวันนี้ผมจะมาสอนหาน้ำมันด้วยนะ อ่า เดี๋ยว สอนหาน้ำมันจะอยู่ประมาณกลางๆคลิปถึงท้ายคลิปนะ เออ ก็ ช่วงต้นคลิปผมจะมารีวิวบ้านของผมก่อนแล้วกันนะผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผมที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาเกือบสัปดาห์นึงอีกแล้วนะ เพราะว่าผมติดสอบนะ เออ คลิปที่แล้วเป็นอะไรนะ เออ จับม้าไฟ เออ จับม้าไฟเนี่ยคือผมอัดอัดตอนก่อนสอบเว้ย คือแล้วผมเพิ่งมาลงตอนแบบ ตอนสอบพอดีไง เออ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย เอ้า โอ้โห มัน ไอ อืม โอเคครับผม โอ้ย เปิดคลิปก็แหลกเลย โอ้โห จบแล้ว ดู โอ้โห มันดันมาไฟผมไป ไอ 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 ไอดิโพส ไอดิโพโดคัส นี่เนี่ย นี่เนี่ย เองต้องตายด้วยแรปเตอร์ของข้า ฮือ ฮือ บวกก่อนครับผมต้นคลิป มาดิ มาดิ โห บังอาจมาทำม้าไฟของพี่เหรอไอ้น้อง โอ้โห เจ้าดิโพโดคัสเนี่ยคือ มัน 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 มันน่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือมัน มันจะดันไม่หยุดเลย เออ มันจะดันไม่หยุดจนกว่า จนกว่ามันจะอยู่ออกห่างมันมากเกินไปอ่ะ เออ โอเค มันหนีแล้วทุกคน เออ เลือดน้อยมันจะหนีครับผม แล้วก็มัน มันน่ารำคาญแล้วก็มันน่าสงสารนะ เพราะว่ามันไม่มี damage นะ <laughs> เออ โอ้โห เกินไปเปล่า คือมันแบบ เครื่องผมมันเป็นเครื่องช้าแล้วไง มันก็เลย lag ครับผม โอเค เดี๋ยวพาม้าไฟกลับไปที่เดิมก่อนเนาะ เฮ้ย โอ้โห เอ็งอย่า lag ตอนต้นคลิปไม่ได้ โอ้ ทุกคนเอ้ย จบแล้ว คือถ้าคลิปแหลกก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ เออ โอ้โห แบบรับไม่ได้จริงอ่ะ คือมันแบบ มันจะแหลกอะไรนักหนาวะ เออ โอเค ไปไปไป เดี๋ยวมารีวิวบ้านนี่ บ้านผมก็อยู่ตรงนี้ครับผมแม่ตะลึงกันใช่ไหมทุกคน ไง <laughs> ทุก ผมว่าทุกคนน่าจะตึง ตะลึงเรื่องนู้นมากกว่าตรงที่ว่า เอ้า บ้าน ย้ายมาตรงนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคผมก็ในคลิปแมมมอสอ่ะ คือผมบ้านผมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็คลิปจับม้าไฟคลิปที่แล้วผมบ้านผมอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นเลยครับผม เออ แต่แล้วผมก็ย้ายมาตรงนี้นะ ซึ่งแบบผมบอกเหตุผลได้ครับผมว่าทำไมผมถึงย้ายมาตรงนี้ครับผม ก็คือนั่นก็เพราะว่าผมสร้างตรงนี้เว้ย แล้วมันแบบมัน อืม พื้น พื้นมันไม่เสมอกันไง ผมก็เลยย้ายไปตรงโน้นครับผม แล้วย้ายไปตรงโน้นพื้นมันเสมอกันแล้วไง ก็คือมันมีปัญหาอีกแล้วผมก็คือมันสร้างหลังคาไม่ได้เว้ย ก็คือหลังคาแบบเนี้ย เนี่ยที่ผมสร้างเนี่ย เออ มันสร้างไม่ได้ ผมก็เลยแบบ โอ้ เอ้ย ตรงนู้นมีประเด็นอะไรกันอีกแล้วเนี่ย โอ้โห มีไม่พักจริงๆเลย เมื่อกี้ก็ไอ้ ไอ้คอยาว ไอ้นี่ก็อะไรอีก โอ้โห จบแล้ว โอ้โห เล็บยาว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ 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 เฮ้ย เออ โอ้โห นึกว่าจะตายเนี่ย โอ้โห เล็บยาว เลเวลเท่าไหร่ มองไม่ทันว่ะ <laughs> โอเคผมก็คือมันสร้างหลังคาไม่ได้เว้ยทุกคน มันก็เลยแบบ โอ้ ก็นั่นแหละครับผม โอเค เอ้ย level up ว่ะ อัพเลเวลแป๊บนึงแล้วกัน จึ๊บ เอาอะไรดี อ่า อัพ damage ละ อัพ damage คุ้มสุดแล้วนะ จึ๊บ เออ เออ โอเค เดี๋ยวมารีวิวบ้านกันเลยครับผม ก็บ้านผมก็สร้างก็ไม่ได้สวยหรูอะไรหรอก ก็สร้างพออยู่พอใช้ครับผม อ่าฮะ ผมเป็น ผมก็เป็นคนที่แบบว่าสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเนาะ เออ แต่สร้างได้ไหมก็สร้างได้ โอ้ย เลเวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แหม่ แต่ว่าพาราซอลมัน มันทำอะไรไม่ค่อยได้ โอเคครับผมก็ดูดิ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เว้ยทุกคน <laughs> เออ แต่ผมก็สร้างพออยู่พอใช้พอกินนะผม อ่า ก็ที่จริงผมเนี่ย เป็นคนสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยได้ไปศึกษาการสร้างบ้านก่อนที่ผมจะมาสร้างนะ มันก็เลยออกมาดูดีนิดนึงครับผม แหม นิดนึงนะ ย้ำผมว่านิดนึง <laughs> ก็ไปศึกษานักแคสเกมต่างๆ เป็นนักแคสเกมฝรั่งมั่ง นักแคสเกมคนไทยมั่งครับทุกคน ก็จนได้บ้านหลังนี้ขึ้นมาเนาะ โอเค ก็ไปเข้าดูข้างในกันเลย เอ้ย เดี๋ยวดูนอกบ้านก่อนดีกว่า ก็นอกบ้านก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เออ หน้าบ้านผมรู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดูดิ คือมัน มัน มันขึ้นมาด้วยไง ดูดิ คือไอ้เสาเนี่ยมันอย่า อ๋อ เฮ้ย โอ้โห ประเด็นมีไม่พักจริงๆเลย โอ้ จบแล้วทุกคน แม่จะมาทำคลิปชิวๆ แม่จะทำคลิปแบบไม่บวกครับทุกคน ก็มีประเด็นกันเยอะเหลือเกินเชียว <laughs> โอเค ก็ดูภายหลังนะ เออ ข้างหลังก็ดูดีขึ้นมานิดนึง มั้งนะ <laughs> เออ นิดนึงครับผม ข้างๆ คือผมว่าดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ มันมีไอ้นั้นขึ้นมาไง โห ไงก็อย่างว่าแหละผมเป็นคนสร้างบ้านได้ไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทางเข้าอีกทางนะ เออ แล้วก็ปล่องไฟนี้ครับผม เออ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปล่องไฟมันทำอะไรได้นะ เพราะว่าผมไม่เคยใช้อะ <laughs> เออ ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับผม เดี๋ยว อ่า ข้างในก็จะประมาณนี้เลยครับผม ส่วนหีบนี้ครับผมก็ผมได้มาจาก เออ ไอ้นี้ครับผม นี่ผมก็ใส่ยาคูณสิบไปนะ โอเค เดี๋ยวมี นี่ผมก็ได้มาจากไอ้นี้ผมไปซื้อด้วยแอมเบอร์มานะ นี่แอนเก็บนะ นี่ผมไปซื้อมาพวกนี้ครับผม เออ ซื้อมาตกแต่งเพื่อความสวยงามนะ ผมเห็นว่าไอ้กล่องนี้มันเท่ดีก็เลยซื้อมาครับผม ส่วนตัวนี้ก็ตกแต่งนะ <laughs> ก็ยัง ยังตกแต่งได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วดูดิ ดูบ้านนี่คือมัน มันห่างเว้ยเนี่ย มันห่างเห็นไหม คือผมทำไงมันติดมันก็ไม่ได้สักทีเว้ยทุกคน เออ ก็อย่างว่าผมเป็นคนสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะ ก็อย่างที่เห็นแหละ คือมันแบบ มัน มันห่างอ่ะ อืม ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผม เออ ส่วนนี้ก็คือทางออกอีกทางหนึ่งครับผม ส่วนนี้ก็คือที่เผาเหล็กนะ เออ ส่วนตรงนี้ครับผมก็ ที่ผมเว้นว่างไว้ครับผม เว้นว่างไว้นะ ก็คือผมจะทำเครื่องใช้ไฟฟ้าแถวๆนี้เลยนะ แต่ว่าผมยังไม่ทำ ผมน่าจะเป็นคลิปหน้าหรือว่าคลิปถัดไปนี่แหละที่ผมจะทำนะ โอเค ก็ตรงนี้ผมก็ตกแต่งเล่นๆนะผม อ่า เพื่อความสวยงามเนาะ เออ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสวยหรือเปล่า แล้วก็นี่นะ ก็โต๊ะทำเล่นๆนะ <laughs> แต่ว่ามีประโยชน์จริงครับผม นี่ตั้งไอ้ครกนี้ได้ ผมสามารถทำ เอ่อ ของพวกนี้ได้นะ แล้วก็นั่งได้ด้วยนะ แหมนั่งจิบชาหน่อย อืม งำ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  โอเค อิ่มละ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะสมิธตี้นะ ก็ไว้ทำคราฟของผม แล้วก็หีบนี่อีกแล้วนะ แต่ตกแต่งเพื่อความสวยงามผม อย่าให้มันเว้นว่างไว้นะ โอเค ส่วนนี้ก็คือที่เก็บของผม ก็เก็บของต่างๆนานาผม ไม่จะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทรัพยากรครับผม แล้วก็ เอ่อ อานนะ แล้วก็อาวุธด้วย อาวุธอยู่อันนี้ไป อันนี้แหละ นี่ครับผม พวกอาวุธนะ เออ แล้วนี่อะไรวะ อันนี้ไม่ได้เก็บปะ เออ อันนี้ว่างอยู่นะ ยังไม่เก็บอะไรทีครับผม อันนู้นเก็บอะไรวะ อ๋อ อันนี้เก็บของที่ได้จากดันเจียนมาครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันนะผม เป็นชั้นใต้ใต้หลังคานะ ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ มีแค่เตียงกับหีบอันนึง ตกแต่งเพื่อความสวยงามอีกแล้วครับผม <laughs> เออ ก็เอาไว้นอนนะ โอเค นี่ครับผม เอ้ย มันนอนกลางวันได้หรือวะ เออ เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ แล้วก็หีบนี้ผมก็ใส่ เอ่อ ของพรีเมียมนะ ของพรีเมียมประเภทหมวกแล้วก็ skin นะ ก็ประมาณนั้นนะผม โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ส่วนตรงที่เว้นว่างๆแถวนี้ไว้ผมก็ยังไม่ได้คิดนะว่าผมจะวางอะไรผม โอเค เดี๋ยวภายในอนาคตผมน่าจะ เอ่อ รกแน่นอนนะผมสำหรับบ้านของผมนะ <laughs> เออ แล้วไอ้เตานี้ด้วยผม คือผมงงมากเลยมันใช้ยังไงวะ คือมัน มัน มันแค่เปิดแค่นั้นเหรอ มันแค่เปิดแค่นี้เหรอ คือมัน มัน มันเผาเนื้อไม่ได้ไงทุกคน เออ คือผมลองเอาเนื้อไปใส่มันแล้ว แต่มันเผาไม่ได้ไง ก็คือมันตกแต่งอย่าง มันไม่ตกแต่งอย่างเดียวทุกคน เออ โอ้ จบแล้ว โอเค ผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผม อ่า ก็ช่วงต้นคลิปก็จะเป็นช่วงรีวิวบ้านแบบไร้สาระครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยว ต่อไปครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนหาน้ำมันกันนะ เออ ก็น้ำมันนะผม เดี๋ยวผมจะสอนเท่าที่ผมจะรู้ละกันนะ เออ เท่าที่ผมจะรู้นะ เออ ก็คน ก็ใครที่รู้มากกว่านี้ก็สามารถ เอ่อ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะ อ่า ซึ่ง วิธีหาน้ำมันง่ายๆผมก็คือหนึ่งก็คือเราต้องมี pickaxe นะ เออสองก็คือเราต้องมีโลมาครับผม เออ แล้วก็ขึ้นไปทางโลมาเลย อุ้ยโลมาโหไม่ได้ขึ้น ไม่ไม่ได้ขึ้นนานแล้วผมลูกลูกเราโหโลมาจับมาตั้งนานนะ เออน่าจับตัวต้นๆเลยครับผมก็ ไม่ได้ เล่นนานแล้วผมโอเคอัพเลยดี เอออัพ speed แล้วมันจะได้ว่ายเร็วๆนะ โอเค ซึ่งการหาน้ำมันผมหาได้สองวิธีครับผมก็คือ เอ้ยไม่ใช่หาได้สองวิธีดิ มันหาได้กี่วิธีวะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าหาได้สองที่ครับผมก็คือใต้น้ำแบบนี้เลยครับผมกับ เออใต้น้ำแถวนี้เลยครับผมกับไอ้นี้ครับผมอยู่แถวหิมะข้างบนนะผมเดี๋ยวผมวงให้นะ เออ มันจะอยู่แถวหิมะข้างบนเลยครับผม โอเค ก็การหาน้ำมันก็ง่ายๆผมก็ดำลงไปเลยครับผมก็มันจะมีสายแบบนี้ใช่ไหมทุกคน มันคือน้ำมันนะผมอันนี้ครับผมก็แนะนำให้ใช้ pickaxe ขุดนะ อย่าใช้ขวานขุดนะ เพราะว่ามันจะได้หินมากกว่าครับผมเออบอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะเนี่ยอื้อโหนานๆที AGZENGame ก็มีสาระเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็เมื่อเจอแล้วผมก็ให้หยิบ pickaxe มาเลยผมแล้วก็ขุดนะอุ้ยเข้าไปไม่ถึงครับผม โอ้โห คือเราจะขุดยากหน่อยนะ เวลาเราอยู่บนโลมาครับผม เออ นี่ได้แล้วผม อ่า ก็หาได้เรื่อยๆเลยเนาะ หาจนกว่ากระเป๋าเราแบบใกล้เต็มนะ คือ อย่าให้เป๋าเต็มผม เดี๋ยวว่ายน้ำไม่ไปนะ อุ้ยแหลกๆเฮ้ย มันจะแหลกแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โห ฟ้ามืดแล้วด้วย โอเค ผมก็หาประมาณนี้เลยนะ ก็ว่ายไปเรื่อยๆนะ แล้วก็พยายามขึ้นมาบนฝั่งนะ เพราะว่าทำไมผม ขึ้นมาบนฝั่ง เพราะว่าเรายังไม่มีชุด ชุดดำน้ำไง ก็คือเราสามารถอยู่ในน้ำ อยู่ใต้น้ำได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ผมนี่ ก็มาหาได้เลย เดี๋ยวผมจะหาคร่าวๆก่อนละกันนะ ผมจะมาสอนหาคร่าวๆนะ ก็อาจจะไม่ได้หาเยอะสักเท่าไหร่ครับผม เออ ก็เนี่ยมันจะมีแถวๆนี้เต็มไปหมดเลยครับผม ก็ลองหาดูนะ คือมันหาง่ายอยู่แล้วไง เออ แต่สำหรับใครปรับโหมด Epic ก็อาจจะหายากนิดนึงครับผม นิดเดียวจริงๆนะ คือมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะผม แต่ว่า ถ้า ถ้าเราปรับ เอ่อ กราฟิกเป็น Epic อะ Epic ประมาณ High Epic เนี่ย มัน มันจะมองน้ำมันยากนิดนึงนะ เพราะว่าใต้น้ำมันจะมืดไง เพราะว่ามันจะมีแสงเงาอะไรประมาณนี้ครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมปรับ Medium นะ แต่ว่าทำไมผมปรับ Medium เพราะว่าเครื่องผมกากครับผม <laughs> เออ กูอยากปรับ Epic เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆทุกคน เออ อยากจะปรับ Low เสียด้วยซ้ำไปครับผม เออ <laughs> แต่ว่ากลัวว่าคือแบบภาพมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม คือปรับ Low ปรับอันนี้ผมว่ามันก็เท่าเดิมแหละ เออ มัน มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะมากสักเท่าไหร่นะ โอเค นี่ครับผม ก็หาดูครับผม ก็หา การใช้โลมาก็มีอย่างนึงก็คือโลมามัน มันล่องหนนะ เออ ดูดิ มันล่องหนจริงๆครับผม โอ้โห มันยากจริงอะ <laughs> มันขุดยากจริงอะ ก็คือว่า คือถ้าใครแบบว่าอยากให้มันขุดเร็วก็นี่ รีบลงมาแล้วก็รีบลงมาขุดนะ นี่มันจะขุดง่ายผม เออ แล้วก็รีบขึ้นไป โอ้โห ไอฉลามมาแล้ว ไอฉลามมา เอ้ย แหลก เอ้ย อย่าแหลกดิ อย่า อย่ากระตุก อย่ากระตุก เฮ้ย โอ้โห ฉลามมา ฉลามมันจะเห็นเรานะ ถ้าเราลงปลาโลมาครับผม เออ ก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับการหาน้ำมันนะ เออ เดี๋ยวเราลองไปหาในที่แถบหิมะกันบ้างทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนถึงแถบหิมะกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เจอน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งมันจะอยู่แถบแถวหิมะ เออ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่แถวแถวไหนบ้างครับผม แต่ว่ามันจะอยู่ใกล้ๆแถวแถวชายฝั่ง ผม ผมคิดว่ามันอยู่แถวชายฝั่งเยอะนะ เออ ก็เนี่ยผมมันจะเป็นลักษณะก้อนแบบนี้เลยนะ เออ ซึ่งเราจะต้องขุดแบบนี้ครับผมนี่ มันจะเขียนว่า Snowy Oil Rock ครับผม เออ Oily Rock นะ เออ อ่านถูกปะวะ <laughs> ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษครับผม เออ ก็จะอ่านตามไอ้นั้นเลย เอาทำไมตีไม่ได้ล่ะ เฮ้ย โอ้โห อ๋อ ต้องเข้าไปใกล้ นี่ครับผม นี่จะได้ ก็จะเห็นนะผมว่าจะได้ oil หรือว่าน้ำมันดิบนะ เออ แล้วอย่างลืมไปครับผม ก็คือไอเนี้ยที่ผมตีอะมันคือน้ำมันดิบนะ มันไม่ใช่น้ำมันที่แบบว่าเอาไปทำได้ผม เออ เดี๋ยวผมจะสอนทำเป็นแก๊สโซลีนนะผม เออ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้กันนะผม ปิ้ง อ่า แก๊สโซลีนก็จะประมาณนี้เลยครับผม ซึ่งผมเดี๋ยวผมสอนนะ ก็เดี๋ยวมาขุดก่อนนะผม อ่า เนี่ยผมนี่มันจะอยู่แถวแถวชายฝั่งเต็มไปหมดเลยผมก็ไม่รู้มันจะมีทั่วเกาะหรือเปล่า แต่ว่าแถวชายฝั่งมันจะมีเยอะนะ เออ เนี่ยมันจะเป็นก้อนแบบนี้เลยนะ เออ มันจะเป็นลักษณะมันวาวผม ซึ่งถ้าเรามองในระยะระยะไกลๆมันจะเหมือน obsidian นะ จริงๆ เออเนี่ย obsidian มันจะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ เออ เอา เอา แล้วนี่มันด้วยเหรอ <laughs> เอานึกว่า obsidian เออลืมไปครับผม obsidian มันมันอยู่บนเขานี่หว่า <laughs> คือเออดูดิ คือถ้ามันเป็นก้อนแบบเนี้ย คือมันคล้าย obsidian มากเลยนะ แต่ obsidian มันจะก้อนเล็กกว่านะ คือมันมันวาวเหมือนกันเลยครับผมก็ดูดีๆเนาะ เออ นี่ผมนี่ผมนึกว่า obsidian นะเนี่ย <laughs> เออ มองยากจริงครับทุกคน เออ ก็เนี่ยผมก็ขุดมาครับผม เออ ก็แต่ผมแนะนำให้หาใต้น้ำจะดีกว่านะ ก็อย่างที่เห็นนะผมนี่ <laughs> ผมลืมใส่ชุดกันหนาวมาครับผมก็เลือดลดควบๆนะ เออ เอาเอาซาโก้ว่าไง แม่ ซาโก้ใช้ขวานก็พอแล้วมาเลย โดดใส่ผมปุ๊บ ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอื้อหือโดน โดนกระโดดใส่เรียบร้อยผม โอ้โห ไงอะซาโก้ โถ่เอ้ย หืมหืมหืม อืม ต่อยหน้าอีกทีนึง เออ บังอาจมาห้าวอะไรน้อง <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เลยครับผมก็มันจะอยู่แถวแถว เอ่อชายฝั่งเนาะเอออยู่แถวชายฝั่งเยอะผมแต่ว่า ก็มันจะมีด้วยผมก็อยู่แถว แถวแถวหิมะแถวนี้แต่มันจะมีน้อยนะมันจะอยู่แถวแถวชายฝั่งที่มากกว่านะโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอนทำแก๊สโซลีนครับผมแล้วเจอกันครับผม โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เดี๋ยวผมจะมาสอนหาน้ำมันเอ้ยสอนทำแก๊สโซลีนนะผมเออสอนหาน้ำมันทำไมอ่ะ <laughs> เออสอนหาไปแล้วจะมาสอนหาจะมาทำแก๊สโซลีนนะผมโอเคก็ขั้นแรกผมก็คือเราจะต้องมีน้ำมันดิบนะนี่น้ำมันดิบครับผม น้ำมันดิบอันนี้เลยนะแล้วก็อันที่สองก็คือเราต้องมีหนังครับผม เออนี่ครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรทำแก๊สโซลีนก่อนละกันนะผมปิ้ง อ่าก็ตามสูตรนะผมก็จะบอกว่าให้ใช้น้ำมันนะผมกับ เอ่ออะไรวะให้ใช้น้ำมันดิบกับ หนังสัตว์นะเออโอ้โหกว่าจะนึกออก <laughs> ใช้ไฮนี่แหละเออก็ให้เอามาใส่ในตู้ในในเตาเผานะผมก็จะเป็นเตาเผาอะไรก็ได้นะ เออเดี๋ยวเตาเผาอะไรก็ได้เหรอเดี๋ยวไอไอนี้มันใช้ได้ปะ ลองใส่ไปดิอู้ใส่ไม่ได้ <laughs> เออยืมฟางหน่อยล่านแม่ไหนๆเองก็มีประโยชน์แล้วโถ่เอ้ย เออ แม่ไหนๆเองก็ไม่มีประโยชน์แล้ว <laughs> โอเคก็ใส่ในเผาเตาอบนะเออก็ต้องใช้น้ำมันนะผมแล้วก็ หนังสัตว์นะเออก็แค่นี้ครับผมแค่นี้เองแล้วก็เผามันเลยนะ จึ๊บไลฟ์ไฟนะก็มันจะขึ้นว่ามันกำลังเผาในอีกสามสิบวิครับผม ก็รอไปครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูหน้าตาของแก๊สโซลีนกันนะผมว่าเราทำถูกสูตรหรือเปล่าครับผมเออ โอเคเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยคือตรงเนี้ยคือมันดูแบบมันมันรก บ้านผมมากเลยคือเดี๋ยวคลิปไหนเนี่ยผมมาทำฟาร์มดีกว่าทำแบบเป็นบ้านฟาร์มเลยอะ เออแล้วมันจะมีต้นไม้หลายๆต้นนะเออทำแบบนี้ดีกว่าครับผมเออก็ ฟังผมบ่นไปเพลินโอเคเรียบร้อยผมนี่ได้มาแล้วอันหนึ่งนะนี่ได้มาห้าอันนะผมนี่ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งถามว่ามันเอาไปทำอะไรได้ผมก็มันจะเอาไป เรียกว่ายังไงอะ คือเอาไปเป็นเชื้อเพลิงเครื่องใช้ไฟฟ้า เออก็คือว่ามันจะสามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาทำงานได้ผมอ่าซึ่ง น่าจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปถัดไปนี่แหละเออ ผมจะมาทำเครื่องใช้ไฟฟ้ากันนะผมนี่ก็สำหรับคลิปนี้ไว้ก่อนละกันเนาะ <laughs> ก็ ก็ผมเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะผมว่าช่องผมเนี่ย มันจะไปทีละนิดครับผมเออมันจะไม่รีบนะ <laughs> มันจะไม่รีบนะ มันจะไปทีละนิดครับผมก็ก็อย่างที่เห็นนะว่าเออเดินทางมาถึง อี พี ที่สามสิบแล้วผมก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังไม่เริ่มทำเลยผมก็อย่างว่าแหละก็ช่องผมก็ไปทีละนิดก็นั่นแหละครับผม <laughs> เออก็ผมเข้าใจด้วยว่าผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยผมแล้วก็ไปไปทีละนิดครับผม <laughs> โอเคเนี่ยผมก็การเผาครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ห้าอันนะผมอ่าซึ่งก็จะใช้หนังไก่นี่นะซึ่งผมก็แนะนำว่าผมว่าก็เผาตุนไว้ก่อนก็ได้เนาะซึ่งตอนผมไม่ได้เผาตุนไว้ไงผมก็เลยแบบว่าต้องมานั่งฟาร์มอยู่ครับผมเออก็นั่นแหละครับผมเออก็ได้มาแล้วนะอ่านี่ผมหน้าตาของมันโอเคเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะผมเออไม่มีอะไรทำแล้ว <laughs> โอเคโอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างนี้นี่เองครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวบ้านแล้วก็มาสอนหาน้ำมันแล้วก็สอนทำแก๊สโซลีนนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับปี